เรียบร้อยครับเด็กบ้านยิงไปหนึ่งศพแล้ว
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
หวานเย็นค่ะ
มีใครเล่น
นี่ไง
วิ่งหมอนี่มาอีกแล้ว
วันนี้จะมาแนะนำแอปปล่อยเกมไว้ข้ามคืนแอป ugphone ล็อกอินได้ Google หรือว่าเฟซใส่โค้ดนี้เข้าไป ท่านจะได้เพชรสามารถแลกวัน แล้วก็ AFK ฟรีดาวน์โหลดได้ Android iOS Windows Google Play ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng นะทุกคน วันนี้ NamDaeng ก็ได้มาทำคอนเทนต์นะครับ เป็นเด็กบ้าน1วันนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนเดี๋ยวอย่างแรกเลยคือเราแต่งตัวเป็นเด็กบ้านก่อนนะครับทุกคนเสื้อยืดนะครับเสื้อยืดธรรมดานะเนี่ยเด็กบ้านเป็นเสื้อยืดธรรมดาเนี่ยมีสีน้ำตาลเนี่ยเดี๋ยวเราเอาสีน้ำตาลนี้ดีกว่าเนาะ นี่นะครับสีน้ำตาลแล้วก็กางเกงก็จะเป็นขาสั้นนะครับหรือ3ส่วนนั่นเองนะใส่กางเกง3ส่วนอ่ะสีขาวแล้วกันเอาเด็กบ้านหัวโล้นได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวผมเอาหัวโล้นดีกว่าเนาะปกติถ้าผมเล่นตัวผู้ชายมันแต่งตัวแบบเหมือนกว่านี้นะอันนี้เป็นตัวผู้หญิงผมเอาหัวโล้นแล้วกันประมาณนี้เลยเด็กบ้านขับมอเตอร์ไซค์อะไรดีเอาคันไหนดีอะคนดูเอาวิบากดีกว่าเนาะเอาวิบากดีกว่าคนดูเด็กบ้านขับวิบากสีดำแล้วกันนะสีดำโอเค มันสามารถแต่งมอเตอร์ไซค์ได้ไหม แต่งเครื่องไม่ได้แบบคนดูแต่แต่งพวกลวดลายได้นะแต่เราก็ไม่ซื้อนะเอาแค่นี้พอคอนเทนต์เราคือเด็กบ้านปะเดี๋ยวไปเล่นกันดีกว่าไปยิงมั่วนะครับเด็กบ้านโอเคทุกคนตอนนี้เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็เติมลูกกระสุนให้เรียบร้อยก่อนเด็กบ้านส่วนมากเขาใช้ปืนพกปะวะส่วนมากเด็กบ้านเขาใช้ปืนพกนะครับคลิปวันนี้ผมก็จะเอาปืนพกไปยิงกับคนอื่นนะ เราจะใช้ปืนพกอย่างเดียวนะครับทุกคนไม่รู้ว่าจะโดนส้นตีนหรือเปล่า <laughs> โอเคเราซื้อปืนพกมาเรียบร้อยแล้วโอเคทีนี้เราก็ไปหาคนกันทุกคนเขาจะขับมอไซค์นะครับ ขับมอไซค์นี่มอไซค์ของเด็กบ้านมาแล้วดูดิเด็กบ้านเท่ไหมหัวโล้นๆแล้วก็ขับวิบากโคตรเท่อะอย่าลืมกดไลค์นะครับทุกคนเป็นกำลังใจพี่คือการกดไลค์นะขอสัก100ไลค์ได้ไหมไม่รู้ถึงหรือเปล่านะครับขอ100ไลค์50ไลค์ก็พอใจแล้วคุณดูปะเดี๋ยวเราไปหาคนกันดีกว่าเย้โคตรแว้น เรียบร้อยครับเด็กบ้านยิงไปหนึ่งศพแล้วเด็กบ้านยิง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 แล้ว อุ้ยโดนหนึ่ง
อืม ต้องเปิดเท่าไหร่ถึงจะได้มีทองพอซื้อ
ไป
เปิดไปเลย7 ล้าน
เปิดเอาตายเปิดตายเหมือนกันนะกดมือหงิกอะ
เงี้ย
วิ โอ้โหโดนลุม โดนลุมว่ะ ตอนนี้เด็กบ้านโดนลุมว่ะคนดูผมว่าเด็กบ้านขออนุญาตใช้ปืนกลหน่อยนะคนดูไม่ไหวแล้วว่ะโดนลุมขนาดนี้นะครับ ปืนพกก็ไม่น่าไหวเหมือนกันนะเพราะปืนพกยิงได้ทีละแม็กนะครับตอนนี้เราเอาปืนกลดีกว่านะคนดูเด็กบ้านเอาปืนกลหน่อยนะกันขอหน่อย เด็กบ้านขออนุญาตเอาปืนกลนะครับ โอ้ยเขาเปิดโหมดผีหมดเลยวันคนดูเห็นไหมในแผนที่เดี๋ยวผมขออนุญาตย้ายเซิร์ฟนะ
3 ล้านแล้วกัน
โอ้ยเยอะมากตรงนี้โคตรเยอะคนดูเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาปืนกลนะรอบนี้ผมขออนุญาตปืนกลหน่อยละกันเพราะมันเยอะมากตอนนี้ผมก็กำลังเดินทางไปตรงนี้นะครับ3แยก4แยกนะ แต่ถ้าสมมติว่าถ้าเขาแบบลุมผม 2-3 คนผมขออนุญาตใช้ปืนกลนะครับแต่ถ้าเขาคนเดียวผมจะใช้ปืนพกนะคนดูโอ้ยขับยากเหมือนกันนะมอไซค์อ่ะ ครับ สวยจัดแม็กหมด แม็กหมดอย่างสวยเลย แก๊ง OM ผมไม่แน่ใจนะว่าแก๊งไหนอะคนดูเหมือนมาใหม่ป่ะไม่แน่ใจนะหรือว่าเขาเปลี่ยนชื่อใหม่ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ตอนนี้เกาะผมก็ไม่มีวะ อุ้ย อย่างรั่ว ขับเปิดบทผีเรียบร้อยแล้วคนดูเดี๋ยวผมขออนุญาตย้ายเซิร์ฟหาต่อนะครับอัปเดตนี้ผมไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่เลยคนดูเพราะเหมือนเอาแค่มอไซค์เข้ามาเฉยๆนะ ผมคิดว่าน่าจะประมาณนั้น ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ ถ้าเอาแบบปล้นธนาคารมาค่อยน่าว้าวหน่อยอะ ผมกลัวข้างหลังมันเปิด
พี่ล้มคมเกิน
โง่ โอ้แม่งยิงมันอยู่หลังต้นไม้เว้ยคนดู เราทำอะไรไม่ได้เลยหลังต้นไม้อ่ะ อยู่หลังต้นไม้อ่ะยิงยากครับมันยิงยาก
ฮัลโหลยิงฉันทำไม อ้าวตาฉันแล้ว
ตายซะแล้วเหรอตายซะแล้วเหรอน้อง มันอยู่วะ
ฮัลโหลยิงฉันทำไม
ไปด้วยค่ะ
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
พี่ชื่อ หวานเย็นค่ะ อะไรนะคะ
เฮ้ยคุณอ่ะ
เสียงไงเหรอ
เฮ้ยเสียงคุณคุณนะเนี่ย
ใช่เหรอคะ จริงเหรอคะ
มันจริงๆคุณมาก
ไม่ใช่ค่ะ
เอ้า
ยิงแน่
วิหมอนี่มาอีกแล้ว วิใครเล่น
นี่ไง หมดดงอ่ะ
เฮ้ยผู้ใดยิง
หมดดงอ่ะหมดดงอ่ะ
อุ้ย พี่ NamDaeng ใช่ไหม ตัวจริงวะเนี่ย
พร้อมค่ะ
ตัวจริงวะเนี่ย
โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เฮ้ยพี่ ผมไม่คิดว่าพี่จะเจอพี่
อย่าลืมกดแหละ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ NamDaeng ขอให้ถึงล้านไวๆ
โอเค
ขอให้ถึง
ถ้าอยากให้พี่ทำคลิปอะไรต่อนะครับก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับทุกคน คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วเจอกัน
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี